สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ ไม่รู้จะมีคนตื่นมาเห็นไลฟ์สดตอนนี้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ก่อนแชร์อะไรได้บ้างเนี่ย <laughs> อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยค่อยมาแชร์กันแล้วกัน ก็เปลี่ยน เปลี่ยนหลังคาใหม่นะฮะ ตอนนี้ เดี๋ยวเออไว้ไว้ช่วงนี้แบบพักผมด้วยนะ คือทำสีผมมา สองสามปีติดแล้วอะทำสีนะฮะ อันนี้ก็มันจะหมดละ ก็เลยตัดมันออกไปก่อน แล้วก็มันมันก็เหลือสีหน่อยๆนะครับ ให้ผมมันดำบ้าง ให้มันได้พัก ได้มันแบบได้อะไรอะให้มันได้ช่วงแบบไม่ต้องไม่ต้องเจอเคมีบ้างนะฮะ แล้วเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวค่อยทำใหม่นะครับ แล้วก็ไปเพิ่งไปตัดผมมา เออ ก็ถ้ามีใครเข้ามาดูนะครับ ก็ดูย้อนหลังไปก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนเช้าแบบนี้และในเพจด้วยนะฮะ ซึ่งไม่คิดว่าจะมีใคร จะมีใครเห็น <laughs> นะ ไม่คิดว่าจะมีใครเห็นนะฮะเพราะคนคนน่าจะเห็นกันน้อยฮะ โอเค เดี๋ยว อ๋อ แชร์ได้ แชร์ได้เว้ยโอเค ก็ตอนนี้นะฮะ เอ่อ Nobody นะครับ ทำออกมา สาม เพลงแล้วนะ สาม ซิงเกิลแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้เรามีอยู่ เจ็ด เพลงนะครับ แต่ว่าอันนั้นไม่ไม่เอ่อเป็นเพลงที่อยู่ในช่วงทดลองนะครับ แล้วก็เราไม่ได้แต่งเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็หลังจากตัดสินใจว่าจะแต่งเองก็ตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปีที่แล้วนะฮะ ตั้งแต่ช่วงกันยาตุลาประมาณนั้นเลยอะนะครับ ก็ผมก็แต่งเพลงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยมาสามเพลงแล้ว จริงๆเนี่ยแต่งแต่งเสร็จไว้ สิบสอง เพลงนะครับ แล้วก็เมื่อวานเพิ่ง เอ่อ เมื่อวันก่อนสิ ใช่ เพิ่งได้ไปอีกหนึ่งเพลงนะครับ แต่ว่าเพลงเนี้ย ที่ล่าสุดที่แต่งไปก็คงจะนู่นเลยฮะ ถ้ามีโอกาสทำอัลบั้มที่สองนะก็จะค่อยๆค่อยเอามาเอามา เอามาทำนะครับ คือแต่งไว้เรื่อยๆเพราะว่าน้องๆก็บอกว่าเฮ้ยถ้าถ้าพี่แบบมีไอเดียแต่งเพลงอะไรก็แต่งไว้เลยนะฮะไม่ไม่งั้น ถ้าเรารอนะฮะให้ให้ต้องเข้าห้องอัดแล้วก็ค่อยมานั่งแต่งใหม่เนี่ยอาจจะ แต่งได้ยากนะครับ ก็ต้องเป็นไปตามนั้นคือต้องบอกว่าผมแต่งเพลงเนี่ย เอาจริงผมไม่ใช่เป็นนักแต่งเพลงนะครับแล้วก็ไม่ไม่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการ แต่งเพลงมาก่อนด้วยนะครับ เพลงที่ผมแต่งมาส่วนใหญ่มันจะไหลเข้ามาเองในหัวเอ้ย มันจะเข้ามาเองโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจแล้วแบบบางทีขับรถอย่างอย่างเพลงล่าสุดเนี่ยนะครับเป็นเพลงช้าเพลงนึงขับรถอยู่อยู่ดีมันก็มีประโยคบางประโยคแม่งปั้งเข้ามาในหัว แล้วมันก็ ฮึมฮัมฮึมฮัมขึ้นมาได้เองครับ พอ กลับถึงบ้าน นะครับก็ขึ้นมานั่งเขียน รู้สึกใช้เวลาไปประมาณ สิบ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะฮะมันก็ได้เพลงเพลงหนึ่งแล้วก็ แล้วผมก็ร้องไกด์เป็นแบบร้องสดเอาไว้เลยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปใส่ดนตรีทีหลังนะครับ เวลาผมเจอเจอกับเจอกับสมาชิกในวงเนี่ยเวลาเราซ้อมกันเนี่ยเราก็จะใส่ดนตรีเข้าไปทีหลังนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วง ช่วงที่ยากลำบากที่สุดแล้วนะฮะของของวงการดนตรีหลายๆวงเจอหมดคืออย่างแรกคือไม่มีงานฮะแล้วก็อย่างที่สองนะครับ มันยังไม่มีโอกาสให้เราได้ได้ได้แสดงผลงานหรือเปิดตัวอะไรเลยใน ในคอนเสิร์ตใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอีกไม่นานจะมีมีบางรายการครับเอ่อ ให้เราได้สัมภาษณ์โหขอบคุณมากๆที่ที่เห็นค่าของพวกเรานะครับ ก็หวังว่าจะมีคนได้เห็นเราบ้างแล้วก็ได้ได้ฟังผลงานของเราบ้างนะฮะเพราะตอนนี้เนี่ยมีเพลงอะไรออกมาเยอะมากมันเยอะจริงๆเยอะจนไม่รู้ว่าผู้ฟังจะไปเลือกฟังเพลงอะไรนะฮะแต่ว่าถ้าใครผ่านมาเห็นนะครับได้เห็นเพลงของ KNOWbody ได้เห็นแฟนเพจนี้ได้เห็นแฟนเพจของ KNOWbody เองได้เห็น YouTube เห็น JOOX Spotify นะครับหรือใน Apple Music นะครับหรือว่ายังจะมีใน True ไอ ดี นะฮะโอ้มีเยอะฮะ ช่องทางในการฟังมีเยอะมากถ้าเกิดคุณค้นหาคำว่า KNOWbody เนี่ย นะครับหรือค้นหาชื่อเพลงของเราเลยก็น่าจะเจอนะครับก็หวังว่าจะมี คนสักกลุ่มหนึ่งอะที่ชื่นชอบนะครับ เพลงสไตล์ของเราแล้วก็ความหมายที่ผมใส่เข้าไปในแต่ละเพลงนะฮะอย่างสามเพลงที่ที่ปล่อยมาเป็นเพลงเร็วหมดเลยนะครับอย่างตั้งแต่วันของเราวันของเรานี่เป็นออกมีเดียมหน่อยนะครับแต่เป็นเพลงที่ผมชอบมาก มันมันพูดถึงชีวิตจริงๆของของของคนนะของตัวเราเองด้วยซ้ำนะครับ วันของเรานี่ผมแต่งเป็นเพลงแรกเลยแล้วก็ ตอนแรกไม่คิดว่าจะแต่งได้แต่มันก็ออกมาเป็นเพลงจนได้แล้วนานเป็นเพลงที่ยาวมากนะห้านาทีกว่า ส่วนไม่ยอมแพ้นะครับ ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ เรา วันนั้นผมจำได้ผมดูข่าวนะครับผมผมกำลังกำลังรู้สึกว่าอินกับเหตุการณ์ เหตุบ้านการเมืองหลายๆอย่างนะครับแล้วก็อยู่ดีก็นึกขึ้นมาได้แล้วก็ รีบเขียนเนื้อแล้วก็ร้องสดเก็บไว้เลยนะจน จนก็มีโอกาสได้ ได้เอ่อ ได้ถ่ายเอ้ยได้ได้อัด ได้อัดนะครับตอนตอนทำน้องก็บอกว่าเฮ้ยทำไมพี่ไม่ไม่อัดเพลงพวกเพลงช้าออกมาก่อนผมแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากทำเพลงเร็วอะเร็วก่อนเดี๋ยวช้าช้าออกออกมาทีหลังได้เพลงช้าในอัลบั้มนี้มีประมาณห้าเพลงครับ เพลงเร็วมีเจ็ดเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเจ็ดเลยมั้งแล้วก็เพลงช้าห้านะครับ ก็ ก็เลยแบบเออแต่งออกมาเพราะยังไงเราก็ต้องเราก็ต้องทำออกอยู่แล้วอยู่แล้วอะเราก็จะเรียงลำดับยังไงก็คงไม่ผิดนะครับ แล้วก็เพลงที่สามก็เส้นทางพิสูจน์ใจก็ ส่วนใหญ่เพลงของผมก็จะเป็นเพลงสไตล์ที่เป็นให้แรงบันดาลใจนะฮะให้ให้แง่คิดให้กำลังใจใครหลายๆคนแล้วก็พูดถึงเรื่องราวที่มันเป็นชีวิตจริงของแต่ละคนนะฮะซึ่งทุกคนต้อง ต้องต่อสู้ชีวิตอยู่แล้วอ่ะต้องมีความฝันมีเป้าหมายแล้วทุกวันที่เราดำเนินชีวิตอยู่ตื่นมาตอนเช้าอ่ะวันเนี้ย คุณก็ต้องออกไปเจอกับเส้นทางพิสูจน์ใจของคุณอยู่แล้ววันนี้คุณจะเจออะไรมาพิสูจน์ใจคุณบ้างคุณจะเจออุปสรรคไหมคุณจะเจอ เรื่องดีๆไหมคุณจะเจอใครเข้ามาในชีวิตคุณในแต่ละวันมันคือเส้นทางที่มันพิสูจน์จิตใจเราอยู่แล้วครับว่า เราจะอดทนเราจะฝ่าฟันมันไปถึงเป้าหมายได้หรือเปล่านะฮะนี่คือความหมายของเพลงเส้นทางพิสูจน์ใจนะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณฟังสามเพลงนี้ได้จบในในคราวเดียวกันนะตั้งแต่วันของเราไม่ยอมแพ้เส้นทางพิสูจน์ใจผมเชื่อว่า ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ไม่ว่าคุณกำลังท้อแท้หรือว่ากำลังอยากจะ ต่อสู้กับ โปรเจกต์บางอย่างของคุณผมเชื่อว่าคุณจะมีกำลังใจมากขึ้นแล้วอาจจะ ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเออเรายังต้องทำบางอย่างเพื่อตัวเองนะเพื่อใครสักคนนะจนกว่าจะมีวันของเราอ่ะวันที่เราประสบความสำเร็จ ยังไงเราก็ต้องไม่ยอมแพ้ถูกไหม คืออุปสรรคมันเจอกันได้อยู่แล้วครับในชีวิตครับแม้แต่วันนี้ผมทำเพลงผมทำ ทำวงผมเจอปัญหา นะครับต้องมีการพักวงบ้างมี โอ้รายจ่ายที่เยอะขึ้นมีรายได้ที่ลดลงในช่วงยุคโควิดอย่างเงี้ยฮะ แต่หลายๆครั้ง เราก็คุยกันในวงแล้วหลายๆคนก็เข้าใจครับว่าเฮ้ยเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรา ถึงแม้เราอยากจะทำเพลงมันออกมาให้ไวที่สุดแต่ทุกเพลงย่อมต้องมีต้นทุนของมันนะครับ ก็ อาจจะช้าบ้างเร็วบ้างนะครับในเรื่องของการปล่อยผลงานออกมา แต่เราก็จะพยายามทำกันต่อไปฮะมันมันกำลังอุปสรรคมันมันมาพิสูจน์ใจพวกเราเสมอผมผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่มันจะช่วยให้ให้ให้วงดนตรีหรือว่า กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันเดินต่อไปได้มันไม่ใช่แค่พวกเราต้องมี passion หรือว่ามีกำลังใจของตัวเองนะครับ มันไม่ใช่แค่พวกเราให้ให้กำลังใจกันเองแต่มันมัน บางครั้งมันก็อยากเห็นนะครับอยากเห็น ผู้คนอื่นๆที่เฮ้ยมาเสพผลงานที่เราทำออกมานะครับเอาแค่คุณมามาเสพผลงานเรามาฟังผลงานเรามาคอมเมนต์มาแชร์ต่อมากดไลค์ก็ตามนั่นเป็นกำลังใจที่ดีมากๆแล้วครับที่มันเป็นเชื้อไฟเข้ามาเติมทำให้ ทำให้วงเดินต่อไปได้อย่าง <coughs> อย่าง แข็งแกร่งขึ้นอะว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ สวัสดีฮะใครที่เข้ามาดูตอนนี้อยู่นะครับ ทักทายกันได้นะฮะจะจะคอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้นะครับ หรือคุณฟังเพลงอะไรของ Nobody แล้วเนี่ย คุณอยากจะวิจารณ์อยากจะคอมเมนต์ <coughs> ได้เลยนะครับสามารถทำได้เลย ก็ อย่างน้อยผมก็จะได้ได้รู้ครับว่าเออมีคนฟังเราจริงๆนะเว้ยไม่ใช่แบบว่าเรา เราคิดกันไปเองว่าเฮ้ยผลงานเรามันดีนะ นะครับ อย่างน้อยมีมีคนที่เห็นผลงานของเรา
จารณ์อยากจะคอมเมนต์
โอ้โอเดี๋ยวผมปิดเสียงก่อน นะครับ ก็ นั่นแหละฮะนั่นคือสิ่งที่ คือผม เอาจริงผมเป็นคน ชอบพูดนะชอบพูดชอบชอบการสื่อสารแต่หลายๆครั้งเป็นคนขี้เกียจครับขี้เกียจที่จะมาอัดไลฟ์สดมาสื่อสารกับคนคนฟังคนดูแบบนี้นะครับแล้วก็ผมมีหลายช่องทางมีงานหลายงานที่ต้องทำมาก แต่ก็จะพยายามฮะ คือตอนนี้สัญญากับตัวเองว่า นอกจากโอบทบทความที่ผมเขียนลงไปในแฟนเพจต่างๆแล้วนะฮะที่เป็นในในเพจของ Nobody เองก็ตามนะครับผมก็จะพยายามมาไลฟ์สดเนี่ยคุย หรือว่าสื่อสารกับคนฟังนะว่าต่อไปจะมีอะไรเกิดขึ้นในใน Nobody จะพยายามครับจะทำให้ได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องทางอื่นของผมด้วยไม่ว่าจะเป็นงานต่างๆนะฮะ คือผมผมเป็นคนที่มีหลายมุมหลายบทบาทมากๆมันไม่ใช่แค่ในฐานะของคนทำเพลง นะครับไม่ใช่แค่ นักธุรกิจไม่ใช่แค่ คืองานผมมีหลายจุดอะอะต้องบอกเลย บางทีก็ต้องแบ่งภาคตัวเองอะพูดง่ายๆคือ ทั้งหมดมันคือเราอะครับนั้นในในความรู้สึกของผมคืออะถ้าคุณอยากถ้าคุณจะรู้จักผมจะรู้จัก zacknowbody คุณอาจจะได้เห็นผมในหลายมิติมากครับเป็นทั้งนักธุรกิจเป็นทั้งนักพูดเป็นทั้ง คนเขียนบทความเป็นทั้งนักร้องเป็นทั้งคนแต่งเพลงนะครับทั้งหมดนั่นคือผมฮะ ผมเชื่อเสมอว่ามนุษย์เราสามารถทำได้ทุกอย่างทำได้หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันไม่ได้แปลว่าคุณต้องเรียนอะไรมาแล้วต้องจบอันนั้นมาถึงจะมาทำอันนี้ได้ ไม่เกี่ยวฮะ เราสามารถเรียนรู้ใหม่ได้เสมอบางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยเราทำสิ่งนี้ได้จริงๆเหรอวะ ถ้าเราไม่เคยลองทำคุณจะไม่รู้เลยนะครับฉะนั้นตอนนี้ใครที่ แม่งคิดอยู่ว่าเฮ้ยแม่งกูไม่ได้จบทางนี้มากูทำไม่ได้หรอกนะครับหรือไม่เคยทำอันเนี้ยจะทำเป็นเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลยนะ เมื่อคุณได้หนึ่งชีวิตของคุณเกิดมาบนโลกนี้นั่นคือพรอันวิเศษที่สุดแล้วเพราะมนุษย์เนี่ยมีสิทธิ์เลือกแบบอิสระเสรีครับว่าว่าคุณจะทำอะไรก็ได้แล้วคุณสามารถ เติมความสามารถหรือฝึกฝนความสามารถใหม่ๆได้เสมอครับถ้าคุณรู้จักที่จะออกไปทดลองทำแล้วก็ฝึกฝนมันเรียนรู้มัน นะฮะคุณจะสามารถทำอะไรก็ได้อย่างที่คุณอยากจะทำอ่ะ ผมไม่เคยรู้ว่าผมแต่งเพลงได้ผมก็ยังบ้าที่จะลองทำมันออกมานะครับ ฉะนั้น ผมอยากให้กำลังใจใครหลายคนนะฮะวันนี้ตอนนี้มีคนเข้ามาดูอยู่คนหนึ่งผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใครเม้นทักทายกันได้นะครับ คือไม่ว่าคุณจะจะเป็นใครเกิดมาจากในฐานะครอบครัวแบบไหนอยู่ในสถานะอย่างไรเจอเหตุการณ์อะไรมาก่อนมัน มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในชีวิตเท่านั้นครับสิ่งสำคัญของคุณที่ผมอยากจะบอกคือคุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลา เริ่มต้นใหม่ฝึกฝนสิ่งใหม่ๆทดลองสิ่งใหม่ได้เสมอครับได้ตลอดเวลาเสมอจนกว่าคุณจะตายจากโลกนี้ไป มันอยู่ที่ว่าคุณจะใช้เวลาของคุณในชีวิตแต่ละวันไปถึงวันสุดท้ายของชีวิตเนี่ยใช้มันยังไง คุณจะเผาเวลาทิ้งคุณจะอยู่กับสิ่งเดิมๆซ้ำซากคุณจะบอกตัวเองว่าแม่งมึงทำไม่ได้มึงเป็นไอ้ขี้แพ้หรือคุณจะลุกขึ้นมาแล้วบอกว่า เราแม่งมีสิทธิ์เลือกชีวิตเราเราเป็นผู้ชนะเรามีโอกาสชนะเราเป็นผู้เลือกเราทำอะไรก็ได้เราจะเลือกทำอะไรก็ได้ เห็นไหมฮะมุมมองชีวิตคนถ้าแค่คุณความคิดเปลี่ยนการใช้ชีวิตเปลี่ยน ระหว่างทางไปจนถึงปลายทางแม่งก็ต่างกัน มันต่างกันแล้วครับและนั่นคือสิ่งที่ผมเอาเอามาปรับใช้เอามาทำกับตัวเองเอามาทำกับวง Nobody นะครับ แล้วผมเชื่อว่าผลงานของวงมันจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ตามความคิด ทัศนคติของพวกเราไม่ใช่แค่อายุนะฮะตามความคิดและ ความเป็นตัวตนของเราที่มันจะ ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพลงต่อไปที่ผมจะทำจริงๆอยากเข้าห้องอัดมากแล้วนะฮะแต่ยังติดปัญหา นะเรื่องทุนทรัพย์หลายๆอย่างนะครับ เอ่อเพลงต่อไปเนี่ยชื่อว่าเพลงจำเธอไว้ในใจครับ เป็นเพลงช้าอันนี้เป็นเพลงช้าเพลงแรกที่คุณจะได้ฟังจาก Nobody ในในเวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มันเป็นเพลงที่ผมใช้เวลาแต่งสั้นมากๆน่าจะเป็นเพลงที่ผมแต่งได้สั้นที่สุดความรู้ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงสั้นแต่ใช้เวลาสั้นที่สุดครับคือใช้เวลาประมาณห้านาที ห้านาทีครับแล้วก็มีการปรับเนื้ออีกนิดหน่อยนะก็ไม่ได้ใช้เวลานานครับ เพลงนี้ใช้เวลาแต่งสั้นมากๆเพราะว่า มันเป็นความรู้สึกที่มันอยู่ดีมันก็พุ่งเข้ามาในหัวเรา นะเป็นเรื่องราวความรักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนครับว่าเพลงของ Nobody เนี่ยไม่ได้มีไม่ได้มีเพลงความรักที่แบบโอ้เศร้าจัดจัดดิ่งสุดๆจนอยากจะนะ อยากจะทำร้ายตัวเองอะไรไม่นะฮะจะเป็นความรักที่มีความเข้าใจครับถึงแม้ว่าจะมีความมีความเจ็บปวดมีความผิดหวังแต่เราจะเข้าใจมันนะอยู่กับมันแบบเข้าใจว่าเนี่ยแหละคือความผิดหวังเนี่ยแหละเราอยู่กับมันได้นะครับ ฟังแล้วก็ยังมีกำลังใจเพิ่มนะเอาจริงๆเป็นเพลงเป็นเพลงอกหักเพลงรักที่ยังฟังแล้วให้กำลังใจเพิ่มเข้าใจชีวิตมากขึ้นจำเธอไว้ในใจเนี่ย เพลงมันก็บอกอยู่แล้วครับว่านั่นแปลว่าเราต้องผิดหวังแน่นอนเรามีโอกาสที่ต้องเลิกกับคนคนนี้แน่นอนแต่อย่างน้อยเราเราจำคนคนนึงไว้ในใจเราได้ไว้เสมอเนี่ยมันก็อาจจะเป็นความสุขอย่างหนึ่งแล้วก็ได้นะครับเพราะหลายๆครั้งผมเห็น หลายคนนะมีความทุกข์เพราะการยึดติดมากเกินไป เพราะการเหนี่ยวรั้งอะไรสักอย่างไว้มากเกินไปมีการทะเลาะเบาะแว้งหึงหวง เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับระหว่างคนรักกันซึ่งเอาจริงๆผมมองว่านั่นคือสิ่งที่เสียเวลามากๆครับกับการที่คนสองคนที่เจอกันในชีวิตหนึ่งอะแทนที่มันจะทำสิ่งทำช่วงเวลาชั่วคราวที่จะอยู่ด้วยกันได้ จนกว่าถึงวันที่เลิกลากันไปหรือตายจากกันไปเนี่ยให้มันดีที่สุดกลับกลายเป็นว่าคุณใช้เวลาที่มีค่าช่วงหนึ่งในการทะเลาะเบาะแว้งกันในการที่จะแบบ ไม่ ไม่สร้างความสุขให้กันและกันนะครับผมว่านั่นเป็นเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากนะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้คุณจะต้องเลิกกับใครสักคนหนึ่งคุณจะต้องจากไปกับจากกับใครสักคนหนึ่งไปแค่คุณจำเขาเอาไว้ในใจ จำภาพดีๆสิ่งดีๆเอาไว้ บันทึกช่วงเวลาดีนั้นไว้เนี่ยผมว่านั่นเป็นสิ่งที่แม่งดีสุดๆแล้วนะฮะ ดีสุดๆแล้วนะ ของความรักนะครับแล้วเอาจริงแล้วเรามนุษย์เราจริงสามารถรัก อะไรก็ได้ครับรอบตัวเราเรามีความรักได้ทุกวันครับเรา ถ้าเรา ลองเปลี่ยนมุมมองของความรักบ้างนะคุณเลิกฟังเพลง เพลงรักอกหัก โทษคนนั้นโทษคนนี้บ้างคุณเลิกดูละครดราม่ากันบ้างแล้ว มา ปรับมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเกี่ยวกับความรักได้ผมเชื่อว่า โลกเราสังคมเรามันจะมีความรักดีๆเกิดขึ้นมากมายแล้วการทะเลาะกันการทำร้ายกันการ สร้างบาดแผลไว้ในใจของกันและกันเนี่ยมันจะลดน้อยลงไปมากนะครับ เนี่ยอันนี้คือมุมมองที่ผมอยากจะ สื่อสารออกไปในเพลงของ Nobody ทั้งหมดนะครับ คือ บางทีการพูดอย่างเดียวคนอาจจะไม่ฟัง นะคือผมมีผมมีมุมมองบางอย่างในชีวิตที่อยากจะเล่าผมมีทัศนคติบางอย่างผมมีแง่คิดบางอย่างที่อยากจะเล่าออกมาให้คนได้ฟังแต่บางทีการที่ เราพูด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  คนอาจจะเบื่อที่จะฟังคนอาจจะไม่ชอบอะไรที่มันมีสาระมากเกินไปแต่วันนี้ Nobody คือ คือพื้นที่ในการแสดงออกของผมและในเชิงของเสียงเพลงฉะนั้นผมเอาเอาแง่คิดต่างๆมาใส่ไว้ในเสียงเพลงแล้วผมร้องมันออกไปอาจจะมีคนฟังมากขึ้นก็ได้นะครับยังไงก็ฝากกันไว้แล้วกันขอให้วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ดีของทุกคนนะครับแล้วก็ทุกๆวันเป็นวันเริ่มต้นใหม่ของคุณทุกๆวันนะครับฝากผลงานของ KNOWbody ด้วยฝากแฟนเพจของ zacknowbody ด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์กด กดติดตามกันได้เลยนะครับแล้วก็ไปติดตามในแฟนเพจของ KNOWbody ก็ได้นะครับ แล้วก็มีช่องทางอื่นๆอย่าง YouTube เนี่ยก็สามารถไปฟังเพลงของเราได้นะครับก็หวังว่าจะมีคนชื่นชอบผลงานของพวกเราแล้วก็ติดตามผลงานของพวกเราบ้างนะครับก็วันนี้ เจอกันเท่านี้แหละลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าผม มาทักทายใหม่กันแล้วกันนะครับสวัสดีครับ